สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาทำรถของเล่นนะครับผมอยู่บ้านนะครับผมทำให้เด็กเล่นนะครับผม รถไขลานนะครับผม ไปชมอุปกรณ์กันเลยครับผม 1ปากกา 2ตัวหนีบผ้าเรานะครับผม 3ฝาน้ำ2ฝาเจาะรูไว้นะครับผม เป็นล้อ ไม้ อะไรก็ได้นะครับผม แล้วก็ยางยืด3เส้นนะครับผม ทำการประกอบเลยครับผม นำไม้หนีบผ้ากับปากกามาหนีบอย่างนี้นะครับผม เนี่ยครับผมมันจะเป็นช่องอย่างนี้ แล้วตัวนี้เป็นหัวรถไขลานนะครับผมตัวปากกาก็เป็นตัวเครื่องนะครับผม มาอย่างนี้เลยนะครับผม แล้วเอาไม้นี่คือแกนเพลาล้อนะครับผมเสียบในรูเห็นไหมมันจะเป็นรูเราก็เสียบไปในรูเลยนะครับผม มันจะเป็นแกนเพลานะครับผมเนี่ยมันเป็นลักษณะนี้นะครับผม แล้ว เอาล้อกับยาง เอายางมาประกอบกับฝานะครับผมที่จะเป็นล้อนะครับผมทำไมเราต้องใส่ยางเพื่อไม่ให้มันลื่นนะครับผม ยางมันจะได้จับพื้นได้ดีนะครับผม มันก็จะออกมาเป็นลักษณะนี้นะครับผม ทำสองฝานะครับนี่ฝาที่หนึ่ง ฝาที่สอง นี่ผมจะทำรถไขลานนะครับผม โอเคครับผม ได้เรื่องครับผม เนี่ยครับเป็นล้อแล้วครับผมแล้วก็เอามาประกอบกับเพลาล้อมันเลยนะครับผม เอาเสียบไปเลยครับผม โอเคเนี่ยครับผมลักษณะมันจะออกมาคล้ายๆแบบนี้นะครับผม เสียบอีกข้างเลยครับผม คลิปนี้จะเป็นคลิปยาวหน่อยนะครับผม เสียบดันไปให้พอดีเลยนะครับผม เนี่ยครับผมมันจะเป็นล้อแบบนี้นะครับผม เป็นล้อหมุนแบบนี้นะครับผม อีกส่วนที่เกินเราก็หักออกเลยนะครับผม เนี่ยครับผม ก็จะเป็นรถลักษณะนี้นะครับผม แล้วก็หงายท้องขึ้น หงายท้องขึ้นแบบนี้นะครับผมเพื่อเราจะมัดยางนะครับผม มัดยางจากข้างหน้ามาข้างหลังนี่คือข้างหลังนะครับผม นะครับ รถไขลานลักษณะนี้นะครับผมเรามัดยางจากเพลาล้อหน้านะครับผมนี่คือเพลาล้อหน้า แล้วก็มัดมาข้างท้ายนะครับผมแล้วเราจะหมุนนะครับผม ไปดูรถวิ่งเลยครับผม
โห น้องโห